เอาละครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง tense กันนะฮะ12 tense ที่ต้องรู้ในชีวิตประจำวัน
เฮ้ย แผ่นดินไหว
นักเรียนแผ่นดินไหวลบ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 ไปต่อครับลบไป
ประกาศ ประกาศ ขณะนี้ ได้เกิดแผ่นดินไหวขึ้นขอให้นักเรียนและคณะครู บุคลากรทุกคนหลบในที่ปลอดภัยใครอยู่ห้องเรียนขอให้นักเรียนหลบ ใต้โต๊ะนักเรียนจนกว่าจะได้ยินเสียงประกาศให้ลงมาบริเวณจุดรวมพลในลำดับต่อไป แผ่นดินไหว ได้สงบลงแล้วขอให้ครูที่ปรึกษา ได้นำนักเรียนลงมาบริเวณจุดรวมพลตามเส้นทาง ที่ได้ซักซ้อมไว้ ห้ามใช้ลิฟต์ ห้ามวิ่ง ขณะนี้ได้รับแจ้ง มีนักเรียนเป็นลมที่อาคาร 6 1 ราย ขณะนี้ลำเลียงส่งรถพยาบาล
อาคาร8เริ่มเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัย อาคาร8เริ่มเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยไปณจุดรวมพล ไปณจุดรวมพล
อาคาร 8 เริ่มเคลื่อนย้ายจุดรวมพลแล้ว อาคาร 7 ได้รับทราบมีนักเรียนขาแพลง1 รายให้นำส่งรถ ตู้โรงเรียนเพื่อนำส่งโรงพยาบาลต่อไป มีนักเรียนหัวแตก1 ราย ขณะนี้ลำเลียงส่งรถพยาบาล อาคาร7นักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บ ชื่อเด็กชายสุภลักษณ์ห้อง สงบแล้วนะครับม.4 ที่รายงานแล้วม.4 เข้าโดมได้ครับม.4 เข้าโดมได้ม.3 ยอดนักเรียน580 คน มีศีรษะแตก1 คนม.3 ม.6 เข้าโดมได้